นะคะ ใช้กระดาษที่เขาแถมมาในกล่องนะมันจะเป็นกระดาษอย่างนี้แต่ถ้าเป็นกระดาษของเกาหลีนะคะมันจะแบบยาวๆแบบนี้นะคะ กระดาษแบบนี้นะคะ เราเราเราจะใช้กระดาษแบบนี้แล้วกันนะ กระดาษที่เขาแถมมาในกล่องนะคะเออแบบ
เดี๋ยวเขาแถมมาในกล่องมันจะมีกระดาษมา
กล้องใด
นี้นะคะ
กล้องนี่ปะ
กล่องน้ำยาค่ะ
ค่ะ
เอาไปซื้อน้ำยาดัดมันจะมีกระดาษให้เขาบอก
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าไม่ใช่กระดาษนะ
ไม่หยิกค่ะน้ำ
ใช่ค่ะดัด
นะ
น้ำยานี่มันจะบอฮอ
ดัดแล้วก็โกกเหมือนกัน
อ๋อ
เดียวกันเลยค่ะ
นอกจากเขาสิหยิกเอา
บางทีลูกค้าผมหยิกมามึงเจ็บไหมเนี่ยมึงตัดผมเนี่ยหยิก
ผมลูกค้าไม่สะดวก
<laughs> ผมหยิก
อืม
อันนี้น้ำยาดัดดัดชุดหนึ่ง ร้อยยี่สิบบาทบางร้านโปรโมชั่นก็ร้อยหนึ่ง
นี่หนูซื้อมาเจ็ดสิบห้าบาท
แคลิ่ง ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอออันแต่แต่ตลาด
มาดัดหัวหนึ่งก็ห้าร้อยแปดร้อย
ถูกต้องเนี่ยดัดหัวเนี่ยห้าร้อยเนี่ยใช้
อ๋อมันเล่นฝา
ค่ะ
น้ำยาเนี่ยถึงบอกว่าเราเรียนไปเนี่ย
อยู่ใช่ไหม มันต้องท้ายรถมันต้องที่ทางนี้
คุ้ม
น้ำยาเนี้ยใช้ได้ใน
ไปที่นี้
อาจารย์เจอลูกค้าหิ้ว
เรา
มันก็จะบินตรงนี้
น้ำยามาเองอ่ะ
หลายหัว
เนี่ย
เคยเจอป่ะ
แล้วก็
ใส่น้อยเดียว
อันนี้ใช้
จ้ะ
ใส่น้อยเดียว
ใช้ถาวรเลยใช่ไหมครับ
เออไปไม่ถูกเลยนะ
เราก็
ใช้ถาวรเลยเหรอ
คิดค่าแรงคิดค่าแรงสี่ร้อย
มันจะมีหลายอย่าง
ใช่มันบอ
นี่ไง
ค่ะ
กว่าสองร้อย
เรา
แค่
ได้ไหม
จะกิน
ไม่
ไป
ข้าวโพด
ได้
ไม่ถูกเลยนะ
ถือตรงนี้นะ
สูตร
เออ
เสียง
อ่อนแอสูตรแข็งแรง
เอามาดัดเล่นๆก็ได้เนาะ
ต้องกินตรงนี้
อืมได้ได้
ต้องกินตรงนี้
ได้
อันนี้เป็นน้ำยาโกกนะ
เจนก็จะมีหลายแบบด้วยล่ะมันจะมีแบบน้อยๆสำหรับเจน
เราต้องอ่านฉลากให้ดีนะคะ
อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นน้ำยา
แข็งตัดผม
จากทาง
ดัด
สั้นแบบน้อยๆสี
ซ้าย ซ้าย
อันนี้
ม่วง
แล้ว
คือน้ำยาดัดแต่ต้องเทใส่ขวดเนาะ
นี่นี่เนาะแบบนี้เนาะ คนละอย่างกันนี่นี่
อันนี้ก็ละอย่าง อันนี้ใส่หนังยาง
อาจารย์ตั้มไม่รู้มีขวดดัดไหมเนาะ อันนี้ของข้าวโพด
อาจารย์คะมีขวดดัดไหมคะ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวเอาน้ำยาอันนี้
โอ้
ผสม
กันหน่อย
อันนี้ชุดละร้อยเดียวค่ะ
เห็น
บาลีน่าก็ได้ค่ะ
อันนี้ผมต้องสระก่อนไหม
วัดขอบอะไรพวกนี้ได้
ได้หมด
อาจารย์
สระค่ะสระโดยที่ไม่ต้องใช้ครีมนวดนะคะ
สายังเนี่ย
สระรอบเดียวใช่ไหมครับ
สระไม่ใช้สระรอบ
สายัง
อาจารย์
เดียวค่ะ
อาจารย์จะไม่ได้สระผมเหรอ
เวลาอันนี้ค่ะ อันนี้น้ำยาดัดนะคะน้ำยาดัด
อาจารย์ก็น้ำพรมอยู่เมื่อกี้นี้ได้
ค่ะแล้วก็ตัวสีขาวจะเป็นน้ำยาโกกไม่ใช่เดี๋ยวเอาน้ำยาโกกมาม้วนดัดตายเลยนะคะ
เคยเคยค่ะเคยเคย
ชั่วโมงหนึ่งก็ยังไม่หยิก
แล้วก็ได้บอกได้แต่อธิษฐานใจว่าโหสินะลูกค้าโหสิ
แล้วทำไงคะ
ไม่ใช่ เคยใส่น้ำยายืดให้ลูกค้าชิมโก
ค่ะ
อ่านไม่
ใหม่
ตาไม่เห็นอาจารย์เด่น
ใช
โอ๊ย่ป้าไปล้างที่บำรุงเกาะเลิกที่ไหนได้ใส่น้ำยาพี่
ไม่บางอัน ไม่ใช่อาจารย์บางอันมันเขียนหนึ่งเขียนสองมาเราไปคิดว่าเฮ้ยสูตรหนึ่งกับสูตรสองเนี่ยมันไม่ใช่ไง
อันไหนน้ำยาอะไรอ่ะน้ำยาดัดอ๋ออันนี้คือ
ลูกค้าบอกอะไรวะ
น้ำยาโกกผม
น้ำยาดัดเนี่ยจะบอกว่า
มันหมายถึงอะไร
หมายหมายความว่ายังไงครับอันเนี้ยน้ำยาเนี่ย
มันมันมีสูตร อันนี้คือน้ำยาโกกค่ะล็อก
อันนี้ล็อก น้ำยาโกกล็อกผม
ค่ะ
ล็อกผมอ๋อ
ใช่ คือว่าง่ายเราลงน้ำยาดัดเนี่ยทิ้งไว้สิบห้านาทีเสร็จแล้วปุ๊บก็ใช้น้ำยาโกกค่ะล็อกอีก
ช่างบาร์เบอร์รู้จักการดัดผม
นะ
ทีหนึ่งสิบห้านาทีเป็นครึ่งชั่วโมง
ดัดจากข
ถ้าไม่ใช้ตัว
ค่ะ
อยากจะบอกว่าเราจะว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
นี้ผมจะไม่หยิก
ไม่รู้แล้วคือมาเนาะ
ไม่ได้ด้วยนะคะเพราะก็คือทำหาว่าโกกับยืด
บ่เคยเห็นเลย
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
เขาเจอมาแล้ว
เบอร์ลีน่า
ใช่แล้วก็
สองก็นึกว่าสองก็นึกว่าโก
โกกล็อกเหรอ
ไม่แล้วทีเนี้ย
อันนี้อันนี้ลงสิบห้านาที
มันเวลาน่ะ ดัดผมเนี่ยเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์เลือกน้ำยาดัดให้ตรงกับสภาพผมเพราะมันจะมีผมสำหรับผม
แล้วค่อยมาลงอันนี้
จ้ะ
อ่อนแอ
ธรรมชาติ
แข็งแรง
ผมอ่อนแอผม
มันจะมีสูตร
ผ่านเคม
ซ้ำเชื้อ
ของมันใช่ไหม
ี
ผมผ่านเคมีซ้ำซ้อนนะคะเราอ่านสูตรทีนี้ผมลูกค้าเนี่ยเขา
อาจารย์
แข็งแรง
เรียกว่าผมแข็งแรงดังนั้นเราก็ใช้สูตรธรรมชาตินะคะในการดัดผมให้ลูกค้า
ถ้าเขียนว่าสูตรแข็งแรงก็คือใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะแล้ว
ค่ะ ใช้ได้
ใช่
ค่ะ
ถ้าผมอ่อนแอเนี่ยเราจับเราเราจะรู้สึกยังไง
แบบนี้เลยค่ะเนี่ยอันนี้เลยค่ะเนี่ย
นี่เลยเนี่ยเนี่ยฟังเนี่ย
ผมเอาเอาว่าง่ายอะไรที่ผ่านเคมี
เนี่ยอย่างเงี้ย ผมผ่านเคมีหนัก
เขาเรียกว่าผมอ่อนแอนะคะ
ลูกค้ามาโอ้ยแข็งแห้ง
อ่ะทีนี้ค่ะแล้วเริ่มม้วนนะคะทีนี้
ต้องดึงแรงๆที่อัดแล้วที่ส่งไปในกลุ่มนะ
ผมผู้ชายเนี่ยถ้าจะให้มันม้วนเพราะว่าผมมันสั้นเนาะเราใช้วิธีชโลม
ส่งในกลุ่มแล้วพอเราอัดไม่ได้แล้วเต็มแล้ว เมมเต็ม
ไม่ไหวไม่ไหว
น้ำยาก่อนนะคะดูนะคะ
อืม
ซื้อหุ้นก็ได้ได้โต
ชโลมน้ำยาก่อนนะคะ
คือ
ไว้ม่วน
ลงที่ปลายๆสักนิด
หุ้น
นี่นะ
นึง
จากสองสองร้อย
ที่ชโลม
มุนบอก
หนึ่ง
น้ำยาก่อน
เพราะมัน
สองหุ้นน่ะ
ใช้อันนี้โปรแล้วไหมคะ
บอกคือผมจริงไง
อืม
อาจารย์
มันบอกคือเนาะ
ไม่ใช่อะสำหรับผมลูกค้า
คือ
คือป่ะ
ที่สอน
ที่ ธรรมชาติผมไม่เคยผ่าน
อาจารย์ไม่ใส่ถุงมือเลยเหรอคะ
ม่วนเวลาอยู่ว่างๆกับม่วนกับหัว
ไม่เป็นไรค่ะ
ว่า
หุ่นก่อนจะ
นะขยับ
เขียน
ยาม้วนมันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ
แต่เหม็นเหม็นเนาะอาจารย์เนาะน้ำยาดัด อาจารย์หนูอยากรู้อย่างหนึ่ง
แต่ถือว่า ค่ะ
กรณีน้ำเรายืดผมเราไม่มีครีมโกกครีมโกกเราไม่พอเราเอา
ค่ะ เอายี่ห้ออื่น
โกกดัดได้ไหมคะไม่โกกดัดอ่ะ
ปกแบบใช้ยี่ห้ออื่น
เนี่ยเอา ได้ไหมคะผสมกับน้ำยาโกกยืดอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าถามดู
ไม่ได้ค่ะ คนละ ไม่ได้
เพราะว่ามันมี
มันต้องใช้เยอะไหมครับ
หนูเข้าไปเพจของอาจารย์ไหนไม่รู้
ใส่นิดเดียวค่ะเมื่อกี้
ถ้าใช้เยอะแล้วจะเป็นยังไง
ก็คือก็คือสรุปแล้วก็ต้องเตรียมไว้ให้พอ
ใส่เยอะ
ใช่
แต่แต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้ายืดผมแล้วใช้น้ำยาดัดไอ้น้ำยาโกกดัด
เปลือง
ไปผสมกับน้ำยาโกกยืดได้
นั่นแหละหนูถามตรงนี้เลยได้ใช่ไหมคะโอเค
อ่าได้ยืดนะต้องยืดนะอ่าโอเค
ค่ะยืดยืดค่ะค่ะ
แต่โอ้โห
นะ
หัวต้องทำเดี๋ยวคือเขาทำสีมานะฟอกสีทำสีนะต้องมาปิดนั่น
ค่ะ ใช่
บอกก่อนแล้วเวลาเวลาเวลาโดนทำสีต้อง
ใช้น้ำยานี้ได้ค่ะ เนาะปล่อยตัวลงนิดนึงช่างตัวได้เลย นะคะเริ่มต้นจากการดัดนะคะเริ่มมา กรีดผมนะคะแบบนี้ดัดข้อหน้าอันนี้แล้วก็ไม่ต้องหนาเกินไปอ่ะเดี๋ยวนะคะถ้าเราจับบางผมจะหยิกมากถ้าเราจับ พอดีพอดีผมมันก็ได้ขึ้นที่แบบว่าลอนประมาณ สอง เอฟ นะคะ ถ้าเราจับน้อยๆผมมันจะได้ สอง สาม เอฟ เลยนะคะ
อืม อยู่ที่เราจับผมเนี่ยอาจารย์
ใช่ค่ะอยู่ที่เราจับผม อันนี้เราใช้แกนเล็กนะคะเราใช้แกนเล็กเราก็จับหนาขึ้นมาหน่อยนึงความกว้างก็ประมาณสองอ่าประมาณหนึ่งนิ้วนะคะนิ้วหนึ่งถึงนิ้วครึ่งนะคะแล้วก็ความหนาเนี่ยก็ไม่เกินหนึ่งนิ้วนะคะประมาณสักห้าเซนเนาะ หวีโน้มมาข้างหน้านิดนึงนะคะ โน้มมาข้างหน้านะคะแล้วก็รวบผมให้ตึงนะคะเวลาดัดผมนะคะเอาช่อหน้าก่อน
แก้ไม่ได้นะพี่ ไล่เสร็จ
ค่อยนะคะนะคะ
นี่แหละดัดผมผู้ชายต้องชอบหล่อๆแบบนี้ดัดคนแก่โน้มไม่ลง
หนีบ นะคะหนีบนะคะหนีบ ค่ะหนีบผมแบบนี้นะคะหนีบนะคะอ่าแล้วขอกระดาษเลยค่ะ
โน้มไม่ลง ใช่ไหมใช่ไหมอาจารย์เด่น
ค่ะ แล้วก็วางกระดาษแบบนี้นะคะ
อ๋อกันน่ะเหรอ
แบบนี้นะคะ
ดูดิมันแหว่งมา
รวบนะคะ
สวยได้ไง
พับ
กันแหลมไป
พับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วขอน้ำยานิดนึงค่ะ
จ้ะต้องใส่น้ำยา
หยอดนะคะ
เขาเรียกน้ำยาอะไรพี่
หยอดตรงนี้นะคะ
น้ำยาดัดผมค่ะ
น้ำยาดัดนะคะ
น้ำยาใส่เยอะไหมครับ
อ๋อเขาเรียกน้ำยาดัดผมนะ
ค่ะ
แล้วก็กระดาษแผ่นต่อไปนะคะซ้อนแบบนี้นะคะซ้อนข้างในนะคะมือต้องตึงนะคะ
ทำเองไปตัด นะ
โน้มประมาณสี่สิบห้าองศานะคะ
คนนั้นยังไม่กันเลยนะ
ฮะ
น้องคนนั้นที่คนนั้นไม่กัน
โน้มมือไปแต่ถ้าใช้
กันนะ
ยัง
หลักองศาหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะตรงนี้หนึ่งร้อยสิบห้านี่คือเก้าสิบนะคะนี่คือหนึ่งร้อยแปดสิบตรงๆอันนี้เราโน้มไปโน้มไปประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าช่อหน้า
พี่พลระวังนะพี่พลระวังอะไร
แล้วก็เข้าแกนค่ะ
ที่อะไรขาวเลย
จับหางแกนแบบนี้นะคะ
ไม่หา
ปลายผมต้องเก็บให้เรียบ
แบบไล่เฟดเลย
นะคะให้เรียบดึงนะคะแบบนี้นะคะใช้นิ้วมือแบบนี้นะคะหวี รวบนะคะ เข้าแกนนะคะเอาให้ตึงนะคะ โน้มไปแล้วหมุนค่ะ จัดระเบียบให้ตึงนะคะปลายผมห้ามหักนะคะหมุนค่ะ โยกนิดนึงนะคะ ให้ตึงค่ะ
โยกผมนะคะไม่ใช่โยกตัว
นะคะ นะคะเรียบเห็นไหมคะตึงค่ะแล้วก็
คือม้วนแกนเข้าหาตัว
ใช่ค่ะอันนี้เราดัดแบบยกโคนนะคะชิดโคนยกโคนโคนมันก็จะพองขึ้น
ม้วนเข้า ดัดคนเก่ก็ดัดแบบนี้ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะดัดผู้ใหญ่ก็ดัดแบบนี้นะคะเสร็จแล้วหนึ่งแกน ค่ะพอแกนต่อไป เหมือนเดิมนะคะแถวต่อไป หวีค่ะ
ลูกค้าคอร์เนอร์ไปแล้ว
ขอกระดาษดูอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวจะให้ม้วนเป็นคนละแกน
อันนี้กี่แกนนะคะอาจารย์หอย
หัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ อ่าห้าแกนนะคะ ปึ๊บนะคะ
กรณีที่ลูกค้าต้องการให้
หยอดไอ้นี่นะไอ้เนี่ยผมไอ้เนี่ยเขา
เป๋ซ้ายเป๋ขวาต้องทำ
ค่ะถ้าเป๋
เรียกอะไร
สับ
ซ้าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ว่าง
ถ้าสมมติเป๋ซ้ายนะคะเราจะตั้งแกน
ก็ มาทาง
สับ
แนวเฉียง
นี้
ว่าง
แบบนี้นะคะถ้าเราปัดมาทางซ้าย
ใช่พี่
แกน
ใส่บ่
พี่เขาถามว่าก่อนที่จะมีการดัดเนี่ยต้องใส่น้ำยาอะไร
แกนหน้าเนี่ยเราจะเฉียงขึ้นนะคะ
ไม่ต้องใส่เลยค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าปัดมาทางขวา
ผมเปียก
ค่ะผมผมเปียกแล้วเราก็หยอดน้ำยาตรงนี้ลงมา
แกนเราก็จะเฉียงขึ้น ไปทางที่เราปัด
ให้
นะคะอันนี้เรา
ชุ่ม
ใส่พอใส่เยอะ
ดัดแบบเสย
ๆเราก็หยอดตัวนี้เลย
ใส่หลายปานใด
ถ้าเราดัดเสยเนี่ยลูกค้า
ใส่เปียกค่ะ
เปียก
สามารถปัดซ้าย
มองใส่เปียก
ถ้าใส่น้อยนะ
ปัดขวา
ใส่หน่อยจะเป็น
ได้
ซ้ายก็คือหันแกนไป
น้ำยาดัด
ถ้า
ซ้าย
น้ำยาดัด
ใช่ค่ะ
หันขวาก็หันแกนไปขวา
ใช่ค่ะ
มัน
แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายอ่ะเขา
เอาหน้า
ค่ะวี
ถาวร
จะชอบ
หน้า
เลยบ่นี่
เสยเนาะ
ถาวรเลยเหรอ
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงสับหว่าง
ค่ะถาวร
ผู้หญิงใช้ได้ไหมคะ
สับหว่างก็ได้ในกรณีที่ที่ม้วนสับหว่างนั่นคือ
อ่าทำให้ผมเปียกๆไอ้เขาเรียกหมาดๆแล้วก็
เหม็น
ในกรณีที่ผมลูกค้าน้อย
แล้วก็หยอดใช่ไหมก่อนที่จะมีการดัด
ค่ะ ค่ะเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะหยอด
นะคะถ้าผมลูกค้าน้อยเราจะใช้วิธีการม้วนแบบสับหว่าง
พอเสร็จม้วนเสร็จแล้วเราก็หยอดน้ำยา
เป็นคำถามที่ดีมากเลย
ที่ดีมาก
มีคำถามอะไรอีกครับ
โทษโทษโทษเจ็บนะคะ
น้ำยาเขาใส่ตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าผมธรรมชาตินะคะ เคยผ่านทำเคยผ่านเคมีมาแล้วนะคะ เคยผ่านทำสีมาแล้วด้วยนะคะ ดูนะคะจับ
เขาเขาไม่
ตอนใดผมใช้อะไร
ปลายผม
ผมไม่
ครับ
นะคะ
บริสุทธิ์เคยผ่านเคมีมาแล้ว
นะคะ ดูนะคะนี่ค่ะ เรียบนะคะ เรียบตึง ผมยังหนีบไว้อยู่นะคะ ใช้นิ้วหนีบไว้นะคะ หมุนค่ะ
หันดึกใจ
ตึงค่ะ จับโยกนิดนึงนะคะนะคะโยกซ้ายแล้วก็ถ้ามีขุยๆแบบนี้ต่อกระดาษ
โยกนิดหนึ่ง เอากระดาษทับอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ใคร
ต่อกระดาษแบบนี้นะคะ
กระดาษนี้มันติด
คอมเมนต์
ตลอด
คอมเมนต์
นี่ค่ะ
คอมเมนต์อาจารย์เด่นเราก็ทำได้
นี่ค่ะ นะคะ โอเค
ต้องยีผมด้วยเหรอคะ
นะคะ
นี่แหละจังแต่ตรงนี้แหละดึงยาก
จ้าโอเคนะคะ แล้วก็ล็อก
ดึงยาก
ต้องตึงบ้างอันนี้ต้องตึงนะ
ไว้
ตึงจ้าต้องตึง
โอเค อ่ะ ทีนี้มาลองเลยค่ะ
น้องใคร
ใครก่อนคนแรก
น้องแมวน้องแมว
อ่า
อยากลองอยากลอง
ร้องโหลด
ส่วนด้านข้างเราจะหันแบบนี้นะคะ ของแกน
น้องอยู่เฉยๆอย่ากระดุกกระดิก อยู่เฉยๆนะคะ
ข้างบนกี่หลอดนะ
หนาไปจ้า
ดูที่ผม